อบกินเหล้าด้วยกัน ชอบกินชอบเที่ยวด้วยกัน อยู่มาวันหนึ่ง โอ้ มีหนุ่มหล่อเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน มีหนุ่มหล่อเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านน่ะแป๊ก แล้วพี่หนูนากับเพื่อนพี่หนูนาคนนี้นะ อืม โอ้ย หนุ่มหล่อนี่ไม่ธรรมดานะ เขามีลูกมีเมียไหม มี แต่เขามีสีอ่ะ อืม เขาเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ เออ เขามี มี เขาเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ตอนเช้ามา ตอนเย็นมาเราก็จะถือไอ้นี่ครับ อ่า ไป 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 ไปด้วย อ่า ไปตอนเย็นอ่ะ ไปกิน ไปดื่มกันอ่ะ ไปดื่มกัน ไปสังสรรค์ ไปดื่มกัน ไปคุยธุระกันเนาะ อืม บาดนี้แหมพี่น้องขอ ในใจพี่หนูนาก็ชอบคนคนนี้มาก ชอบมาก ชอบมาก อืม พี่หนูนาก็แสดงออกว่าพี่หนูนานี่ชอบคนคนนี้มากเนาะ แสดงออก เฮ้ย หมู่ข่อยว่าแสดงออกดิที่แรก อืม หมู่ข่อยเนี่ยไม่แสดงออกเลยนะ มีแต่ค่อยเนี่ยแสดงออก เพราะค่อยเป็นคนผงผาง เอ้ย อย่ามึงอย่า ไม่มีสาระอ่ะ เป็นคนเปิดเผยหน่อยค่ะ แต่เพื่อนพี่หนูนาเป็นไงคะ รับไม่ไหวทนไม่ได้ เพราะค่อยแสดงออกไง รับไม่ไหวทนไม่ได้แหม พาข่อยขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวหมู่ข่อยเพื่อนพี่หนูนาน่ะ พาพี่หนูนาขี่มอเตอร์ไซค์พุ่น ไปอยู่ตีนภูเขาพุ่น ลงจากรถมอเตอร์ไซค์มา กูถามมึงจะนะ มึงมักเขาอีหลีป่ะ มึงชอบเขาจริงๆเหรอ เออ กูมักเขามันหยัง มึงข้ามศพกูไปก่อน มึงข้ามศพกูไป เขามาหากู เขาไม่ได้มาหามึงเด้เนี่ย เขาไม่ได้มาหามึง เอามึงคือว่าจังสั้น ผัวมึงก็คือจังมีอยู่ ไอ้อันนั้น อันนั้นค่อยว่ากัน แต่ตอนเนี้ยน่ะ มึงให้มึงฮู้ไว้เด้อ ว่านั่นคือของกู ของกู ว่าสั้น ข่อยก็อีหลีบ่ เออ ปาดเถอะ มึงสิมาล้ำหน้ากูเพิ่นว่า อืม มึงสิมาล้ำหน้ากูปานนี้บ่ว่าสั้น หมู่ข่อยน่ะนะ ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิกล้าเว้า หลังจากนั้นมาเขาก็สังเกต ยามมื้อแลงว่าตะใกล้จะค่ำสักหน่อย สักห้าหกโมงเย็นเนี่ย อืม อาละ เปิดเพลงลั่น เปิดเพลงลั่น หาลี่มากิน เหลือบตาไปมองข่อยเฮ็ดบ่เป็น พี่หนูนาทำไม่เป็นหรอกค่ะ สายหูสายตาแบบ แบบไอ้นั่นน่ะข่อยเฮ็ดบ่เป็น เหลือบตาไปมอง มึงอย่าเด้ มึงอย่าเด้ มึงอย่าอ้าปากแล้วข่อยก็ ฮะ มึงอย่านะ มึงอย่านะของกูนะ พานาพี่น้องค่ะ อืม ข่อยนี่บ่ธรรมดาเด้หมู่ข่อยน่ะ <laughs> หมู่ข่อยมันบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมีอีกเยอะค่ะ อืม มีอีกเยอะ แล้วไอ้คนนั้นมาไอ้คนนี้มาสุดท้ายเป็นนั่นล่ะ พอกันทีกับชีวิตเน่าๆ <laughs> พอกันทีกับชีวิตเน่าๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่มีอนาคตน่ะ อืมทำยังไงก็ไม่มีอนาคตดูสิ ดูเขาสิ ไม่มีอนาคตมาบ่มีอนาคตค่ะ อืม แล้วเมื่อก่อนล่ะค่ะ เออ ป้าถามว่า ป้าที่รัก อืมทั้งดีดค่ะพี่น้อง ดีดก็ดีดว่าแม่นดีดด้านนั่นเด้ดีดทั้งคู่ค่ะ ดีดเด้ดีด <laughs> จนปากเบิ่งปากเอาโลดนั่นอันนี้ขอยเว้านิทานเรื่องข่อยเด้อถ้าอีบานเอาไปเล่น ถ้าอีบานเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่หนูนาพูดน่ะนะ นั่นคือการที่พาดพิงถึง อ่า เขียวเสวยลูกค่อย หนูนาพูดเกินเลย หนูนาพูดนะ ไม่มีความจริงเท่ากับไปใส่ร้ายป้ายสี อันนี้นิทานเด้ออีบาน อันนี้คือนิทานไม่ได้พาดพิงให้ใครเสียหายนะจ๊ะ เออ แต่ว่ามันก็อยู่กับความมันก็เป็นจริง โอ้ยมีอีกหลายค่ะพี่น้อง ช่วงบ่ายไม่ค่อยอะไรหรอกพี่หนูนาช่วงเนี้ยเราก็พูดไป รอสี สีบอกว่าสีจะขึ้นประมาณสองหรือสามทุ่ม สีไปซื้อของ <laughs> สีไปเที่ยวค่ะ อืม ดูเขาสิ ดูเราสิ ตอนนี้แมนเพื่อนคู่ อ่า อะไรนะ รู้เรื่องว่าสันหวานอืม นั่นแหละตามนั่น อ่า ดูเขาสิ ดูเราสิ ทุกวันนี้เป็นยังไง เมื่อเจ้าเห็นบ่ล่ะ วายผู้นั้นวายผู้นี้ หน้าดำคล้ำเทียบกับข่อยผิวดำเห็นปะถึงค่อยผิวดำแล้วเนี่ย ค่อยปูดบวมเพราะค่อยเป็นภูมิแพ้แล้วก็ถอนฟันยังไม่หายบวมเลยเนี่ย เออเขาก็พยายามกลบเกลื่อน แต่ดูสิคะ ผู้เพิ่นงามหลาย โอ้ย เมื่อวานนี่แอบเบลค่ะ เมื่อวานแอบเบลค่ะ ว่าสั้นผูกผมขึ้นทั้งหน้าแอบเบลใส่กล้องบ่รู้ว่าจักเท่าใด อันนี้นะ บัดมื้อนี้ขี่รถไปแม่ <laughs> มื้อนี้มื้อเช้านี่ขี่รถไปนะ อืม น้ำอันเพิ่นขึ้นคอนเทนต์ว่า น้ำท่วมหาปลาน่ะนะ เออ เพิ่นก็ขึ้นคอนเทนต์ขี่รถไปแบบบ่มีแนวซอยในหนา หน้าบัดนี้ โอ้ย พี่น้องค่ะ มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความวิตก มีแต่ความกังวล มีแต่ความเครียด เฮ็ดหยังก็บ่ราบรื่น เมื่อวานว่า เมื่อ เมื่อวานเป็นวันอะไรนะ วันดี มือสันวันดีเมื่อวานเป็นยังไงคะ ทุกทั้งวัน ทุกตั้งแต่ไอ้นี่ ไปบูลลี่เขา เขาขึ้นบ้านเขาก่อเสาเอกเสาโทก็ไปเดือดร้อนกับเขาฝนตกก็ไปบูลลี่ ไม่มีใครบูลลี่ค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เพราะอยู่ในสื่อสาธารณะ อืม อยู่ในสื่อสาธารณะมันเบาได้ มือสันวันดีแต่คือเป็นทุกข์แท้ เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะตัวเองยึดเพราะตัวเองติด แล้วตัวเองก็อยากเอาชนะ สิ่งที่ตัวเองพูดมาพอมันไม่ใช่ พอคนอื่นเขามาตอบมาโต้มาอธิบาย เธอก็รับไม่ได้ ก็หาว่าใส่ร้าย นางบานไม่มีอะไรทั้งวี่ทั้งวัน อืม นางหน้าอะไรนะเสื้อนะ อ่า แต่อะไรนะ อกระทมมาก อืม หน้าชื่นอกตมแมน บ่อึบบ่ตมจังไหนกะเบิงแน่ พูดอะไรออกไปเขาก็มาตอบโต้ พูดอะไรออกไปเขาก็มาชี้แจงด้วยเหตุและผลแล้วก็หลักฐานไปไม่เป็น นอกจากนางบาน พยายามที่จะปกป้อง ไม่ว่าจะทำอะไรถูกหมด เพราะอะไร เพราะนางบานแค่เกาะกระแส นางบานนี่เกาะคอนเทนต์ทำมาหากิน นางบานเนี่ย ถ้าไม่เกาะกระแสลองไปติติงสักนิดสิ อีดำแจ้มันเจ้าไว้ไหม ขณะทุกวันนี้มันก็กุ้มใจกับนางบานจะเป็นจะตายอยู่แล้ว พี่หนูนาคุกคีกับมันพี่หนูนารู้ว่ามันนี่ไม่ชอบ ไม่เอา มันรับไม่ได้กับนางบานเนี่ย ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ชอบนางบาน แต่มันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยให้นางบานเนี่ย แค่เป็นไม้กันหมา แค่ออกมานั่งด่านั่งบิดนั่งเบือนแทน ออกมานั่งยกยอปอปั้น ให้กับควาย ที่ยังไม่ลืมหูลืมตาเนี่ย เชื่อ ถ้าเป็นอย่างพวกเราเนี่ย เราไม่ได้มีอคติ ถ้าลองคนมีเหตุและผล แล้วก็พูดความจริงทุกคนขา เราจะตอบได้ไหม เราจะเถียงคนอื่นเขาได้ไหม ถ้าเขาพูดมีเหตุผลแล้วก็ความจริง อธิบายเหตุกับผล แต่เนี่ยอธิบายขึ้นมาทำเป็นคอนเทนต์ มาพูดมาอธิบายไม่ใช่อธิบาย มันเป็นการบิด มันเป็นการบิดเบือน มันเป็นการมโนเอาว่าอย่างมันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องอย่างนั้นนี่พี่หนูนาก็พูดไม่เป็นหรอกบิดแบบนั้นน่ะ